ไอ้ ยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าไม่ใช่หรอ
ขอบคุณครับป้าหน่อง
บอกแล้วไงว่าป้าไม่คิดเงิน
ไม่ได้หรอกครับป้าลำพังผมมาอาศัยบ้านป้าอยู่แบบฟรีๆก็เกรงใจแล้วครับ
เกรงใจอะไรเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะ
ผมเหลือป้าเป็นญาติผู้ใหญ่แค่คนเดียวยิ่งต้องเกรงใจเลยครับ นี่ครับป้า รับไว้เถอะครับป้า พ่อกับแม่สอนผมกับน้องไว้เสมอ ให้อดตายยังไงก็ต้องรักษาเกียรติและศักดิ์ศรีของตัวเองอย่าขอใครกินฟรีครับ ปิม มาเอาหมูปิ้งไปกินก่อนไปมหาลัยสิ
ให้เวลาน้องมันปรับตัวหน่อยนะ
ใครออกจากบ้านก่อนคนนั้นชนะ
โหขี้โกงอ่ะพี่ไอขายาวกว่าปิมอีก โหพี่ไอ
สองคนพี่น้องเล่นอะไรกันแต่เช้าเนี่ย
ก็พี่ไออ่ะ
มีน้องแค่คนเดียวก็ยอมยอมน้องมาหน่อย
แหมคุณพูดเหมือนไม่รู้จักแต่ลูกสาวตัวแสบนี่เลยนะ
ใช่ครับแม่ปิมชอบดื้อกับไอซ์ตลอดเลย
แล้ววันนี้พ่อกับแม่ไม่ไปตรวจไซต์งานเหรอคะ
เป็นเจ้าของธุรกิจรับเหมา ไม่ใช่ว่าจะต้องเหมางานทุกอย่างมาทำนะลูก
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของวิศวกรเขาเถอะ
ว่าที่วิศวกรคนนี้จะรีบเรียนให้จบแล้วมาช่วยพ่อกับแม่ทำงานนะครับ
ปิมเองก็จะเข้าสถาปนิกให้ได้เหมือนกันค่ะ
งั้นเราสองคนไปเรียนก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เราจะบอกลูกยังไงดีล่ะ
มีอะไร
พี่นิวเยียร์ครับ ผมขอมาอยู่บ้านป้าสักเดือนสองเดือนได้ไหมครับ บ้านเราโดนยึด บริษัทก็ถูกปิดไปแล้วอะครับ
โอ้ยฉันอยู่กับแม่สองคนก็วุ่นวายอยู่แล้วถ้าพวกแกมาอยู่ด้วยเจ้าหนี้มันตามมาฉันกับแม่จะซวยไปด้วยไปไปไปหาคนอื่นไป
ไม่เป็นไรนะ พี่จะไม่ปล่อยให้เรานอนข้างทางหรอก พี่เป้ครับ เราสองคนขอ
ฉันช่วยได้แค่นี้แหละ รับไปสิ
ขอบคุณครับ
พี่ไอซ์ เราจะเอาไงกันดีอ่ะ
คิดว่าจะอยู่กันได้ไหม
อยู่ได้ครับ ขอบคุณป้าหน่องมากเลยนะครับ ที่ไปรับพวกเรามา ปิม
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องขอบคุณหรอก เมื่อก่อนพาก็เคยช่วยป้าออกค่ารักษาพยาบาลจนป้าหายป่วย ทั้งๆที่เป็นแค่ญาติห่างๆกัน ไปเอาของเข้าไปเก็บกัน แล้วออกมากินข้าว เดี๋ยวป้าทำไว้ให้
อดทนหน่อยนะปิม
แล้วเรื่องเรียนล่ะ
ปิมก็คงต้องย้ายมาเรียนโรงเรียนรัฐ แล้วหาทุนไปต่อมหาลัยอ่ะ
หนูหมายถึงพี่ไอซ์
พี่ว่าจะ drop ออกมาหางานทำก่อนอะ พี่เก่งจะตาย drop แป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับไปเรียนตามเพื่อนทันแล้ว ไป เข้าห้องกัน
พี่ไอซ์เหนื่อยไหม
ไม่เท่าไหร่หรอก อย่างน้อยจะได้มีเงินให้ปิมไปโรงเรียนไง
ไอ้ ทำไมวันนี้กลับบ้านเย็นจัง
ผมไปรับจ้างส่งถ่านให้ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ตลาดมาครับ
ถ้าไอ้ยังรับจ้างอยู่แบบนี้ คงใช้เวลานานนะกว่าจะได้กลับไปเรียน
ผมคงไม่เรียนแล้วล่ะครับ อยากทำงานส่งปิมเรียนมากกว่า
แต่ป้าว่าไอ้น่าจะลองขายหมูปิ้งดูนะ ป้ามีอุปกรณ์ขายหมูปิ้งที่พาเคยซื้อไว้ให้ป้านะ ตอนที่ป้าป่วย พาเขาลงทุนแล้วก็จดสูตรให้ เพื่อให้ป้ามีอาชีพเลี้ยงตัวเอง จะได้ไม่ต้องออกไปหางานทำ
ป้าเคยขายหมูปิ้งเหรอครับ
ใช่จ้ะ ป้าก็เริ่มจากตรงนี้เนี่ยแหละ แล้วค่อยเปลี่ยนไปขายอาหารตามสั่ง ของครบสูตรพร้อม เหลือแค่ใจของไอซ์แล้วแหละว่าจะสู้ต่อไปไหม
สู้สิครับ
เราสอบเสร็จแล้วตอนเย็นไปหาอะไรกินกันไหม
ต้องหมูกระทะเท่านั้น
พวกแกไปกันเลยนะ ฉันต้องไปทำงานพาร์ทไทม์ต่ออ่ะ
จะขยันไปถึงไหนเนี่ยแค่สอบชิงทุนได้พ่อแม่ก็ดีใจแย่แล้วป่ะ
นั่นสิแล้วแกได้ใช้เวลาอยู่กับพ่อแม่บ้างไหม
อยู่บ้านก็ไม่ค่อยได้คุยกันหรอก เขาต้องดูแลร้านอาหารอะ
ไว้หาเวลาว่างๆไปกินข้าวที่ร้านพ่อแม่ปิมกันไหม
แต่บ้านฉันมันไกลนะ ไว้ฉันจะให้แม่ทำมาให้ดีกว่า
หรอเอาเงินก็ได้
อืม งั้นวันนี้เราไปฉลองร้านที่ปิมทำงานกันไหม
ดีดี
พลอย บ้านแกอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ เดี๋ยวเราแวะซื้อของกินก่อนเข้าไปทำรายงาน หมูปิ้งตรงตลาดไหม ฉันเคยผ่านอยู่ ดูน่ากินดี
เออ ฉันไม่ชอบกินหมูปิ้งอ่ะ
เอาปิมเอาไปสิ จะรีบไปไหนเนี่ยรอด้วย
ป้าหน่องครับ ปิมเขาอยากกินกับข้าวฝีมือป้าหน่อง พรุ่งนี้ช่วยทำใส่กล่องไว้ให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้สิ เอาไปฝากเพื่อนๆด้วยใช่ไหม
ป้าหน่องรู้ได้ไงอะครับ
เอาเป็นว่าป้าจะทำสุดฝีมือให้สมกับเป็นร้านอาหารเลยนะ ไม่ต้องคิดมากหรอกไอ้ปิมเขายังเด็ก สักวันหนึ่งจะทำใจและยอมรับได้เอง
ครับป้า
เออ เดี๋ยวเดือนหน้ามีตลาดมาเปิดใหม่ข้างมหาลัย ไอ้สนใจไปขายตรงนั้นไหม
โห ข้างมหาลัย ค่าที่น่าจะแพงนะครับ
เดี๋ยวป้าจัดการเรื่องนั้นเองจ้า
ไม่เป็นไรครับป้า
เก็บเงินไว้เป็นค่าเทอมให้ปิม แล้วก็ตัวเองในอนาคตเถอะ
ขอบคุณมากเลยนะครับป้าหน่อง
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังคดีสะเทือนขวัญคดีหนึ่งกันนะคะ เป็นเรื่องของเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์คนหนึ่ง อะไรคือปมหลักที่ตำรวจให้น้ำหนัก เพราะเอกสารก็ชี้ไปทางนั้น หลังพบหลักฐานว่าผู้ตายมีปัญหาหนี้สินรุงรัง และพยายามหลบหนีเจ้าหนี้นอกระบบ
น่าสงสารครอบครัวนี้เนาะ
อ๋อ เมื่อไม่กี่ปีก่อนใช่ปะฉันจำได้
สงสารลูกเลยอ่ะ
อุ๊ย ลูกชายเขาหน้าตาเหมือนคนที่ขายหมูปิ้งแถวบ้านฉันเลยอะ
ถ้าเป็นฉันนะ ไม่กล้าอยู่ที่เดิมๆหรอก แค่เห็นชื่อในข่าวแล้วยังอายแทนเลย
แล้วลูกสาวอีกคนนึงเขาหน้าตาเป็นยังไงอะเห็นไม่ค่อยชัดเลย
ก็หน้าตาแบบฉันนี่แหละ
อย่าบอกนะ ว่าแกคือลูกสาวคนในข่าวอ่ะ
อืม
นี่แกโกหกพวกเรามาตลอดเลยเหรอ
ฉันไม่ได้โกหกพวกแก แต่ว่าฉันโกหกตัวเอง
นี่ครับ ขอบคุณนะครับ เอากี่ไม้ดีครับ
เอาสองไม้ครับ
ได้ครับสักครู่นะครับ
นี่มันลูกชายของผัวเมียที่อยู่ในข่าวนี่ ยังหนุ่มอยู่เลยเนาะ
จริง แล้วน้องสาวหายไปไหนวะ ไม่เห็นมาช่วยพี่ชายขายเลย
จากเรื่องที่หนูเจอ จะรู้สึกสับสนก็ไม่แปลกหรอก แต่ไม่ว่ายังไง หนูก็ยังมีพี่ชายอยู่นะ แล้วไอก็มีแค่หนู
พี่เตรียมของไปขายเหรอ
ใช่ อยากลองไปเดินเล่นดูไหมล่ะ พี่ไม่ทักแล้วหรอกนะ
หนูขอไปช่วยได้ไหม หนูเหนื่อยที่จะหนีแล้ว มันถึงเวลาที่หนูต้องยอมรับความจริงสักที
งั้นปิมคอยยืนสวยๆเชียร์ลูกค้าให้พี่ก็พอ
คุณสองคนเนี่ยใช่พี่น้องในข่าวไหมคะ
ใช่ค่ะ
พวกคุณนี่เก่งจังเลยนะคะ เจอเรื่องขนาดนี้ยังยิ้มได้อยู่เลย
ก็ต้องสู้กันต่อไปอะค่ะ เหลือกันอยู่แค่นี้
ได้แล้วครับ เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยอยู่อะแต่สบายใจ
อือหือ น้องพี่โตขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
ต่อไปหนูจะไม่แคร์สายตาใครอีกแล้ว
เอาแล้วพี่ล่ะ
พี่อะอยู่ในสายตาหนูอยู่แล้ว แล้วก็ป้าหน่องด้วย
เราอาจจะไม่เหลือเท่าเดิม แต่ยังเหลือกันและกันนะ
ไป เตรียมหมูมาปิ้งต่อ